โง่มากเริ่มโง่ไปเรื่อยๆเลยน้องแทบจะสือบาปแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย สู่500 subscribe
รีรันคลิปน่ารักจากช่อง 2fufamily คิดถึงกันไหมหนอ เลยเอามาฝากให้หายคิดถึงกัน
สวัสดีครั
ครับ
บผมฟูยุ
ผม สวัสดีครับผม fuyutin วันนี้นะครับ
เราอยู่กันที่ช่อง 2fufamily
วันนี้
เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมห้องรก
โลกหัวตาย
รกแบบรกมากคือพรุ่งนี้มันสอบนะคะ
พวกเนี้ยพอเราจะสอบ จะต้องเอาหนังสือมากองไว้คงรกมากเพื่อนๆอาจจะสงสัย
ไม่ได้กองหรอกคือแบบอ่านปุ๊บเราก็ง่วงไงเราก็โยนทิ้งไปแล้ว ไม่ไหวแล้วอ่านวิชาต่อมาดีกว่าเนี่ยแล้วผมเคยคิดครั้งหนึ่งอะเฮ้ยมองตามันผ่านดีกว่าเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จนี่เผื่อมันจะเข้าสมอง
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วอาจจะทำเหมือนโบราณเขาว่านะครับแล้วก็ปิดสมุดใช่ไหมเสร็จไว้ใต้หมอนพอเรานอนปุ๊บมันก็จะซึมเข้าหัวแต่ปรากฏตื่นขึ้นมา
เสร็จ เลย โง่
ทำไมมันยากกว่าที่เราทำ
มันโง่มากเริ่มโง่ไปเรื่อยๆเลยน้องแทบจะสือบาปแล้วนั่นเนี่ย บาปจริงๆไม่ได้ไปทำบาปดิ
มันบาปเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หนังสือมันมีพระคุณกับเราโอ้
นี่ก็สอบใช่ปะเสร็จก็เหมือนกับว่าอยากมีพักผ่อนบ้างอะแต่แบบต้องอ่านหนังสือเนี่ยวิทยาศาสตร์อังกฤษอาไทยสังคม
เยอะ
โอ้ยไม่รู้อย่างนั้นอย่างเยอะมากเลยวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ5วิธีนะครับ
ครับ
แอบแม่เล่นเกมครับผม
ไอ้แม่ เก็บผม เด็ก
นี่เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
เพื่อน ค่ะ
งั้นเราไป
ไปดู
รับชมกันเลยนะคะวิธีที่1 นะคร
วิธีที่หนึ่งนะครั
บั
บ นี่เอาหนังสือบังโทรศัพท์เล่น นี่เลยแล้วก็เล่นมือถือแม่ได้คิดว่านี่
อ้าวฟูยุฟูจินทำอะไรกันอยู่ครับลูก
ครับ อ่านหนังสืออยู่ครับ
โอเค ดีมากแต่มามิไปทำกับข้าวก่อนนะครับ
คร
ครัับ
บ สอง
สอง
แอบใต้ผ้าห่มครับผ
แอบผม
ม มาเร็ว
ทำเหมือนแม่ทำเหมือนหลับแล้ว
เฮ้ยไม่หลับดีกว่าเอ้ยเอาหนังสือเลยไหมเอ้ยไม่เป็นไรหรอกวางไว้นั่นแหละเกียบ
นั่นน่ะดิ
อ่าน
ฟูยุฟูจินครับ
ครับ
หลับกันหรือยังลูก
หลับแล้วครับ
โอเค มิไปอาบน้ำนะครับ
ครับ 3
เปิด
การ์ตูนไว้ตรงนั้นเลยแล้วเราก็ทำอ่านหนังสือนะครับ
ตัวนะ
เดี๋ยวก่อน
เปิดครับผม ช่องเวนะโอ้ยคือจะไปเลย
ช่องนี้สนุกมากเลยเนี่ย
fuyutin ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ่านหนังสืออยู่ครับ
อันนั้นมันอะไรไม่รู้
ตั้งใจอ่านนะครับ
ครับ ที่สี่ พอเราอ่านหนังสือใช่ป่ะแม่มาใช่ไหมแล้วก็เปิดเลย
แล้วก็ไป
พอเสร็จปุ๊บแม่ออกไป
เอามาเก็บเล่นเลยครับ
หยิบเกมขึ้นมาเล่นเลยครับผ ม
fuyutin ครับทำอะไรกันอยู่ครับ
อ่านหนังสืออยู่ครั
คร
ับ
บ
ตั้งใจอ่านนะครับลูก
ครับ
หมอมิไปทำผัดกะเพราให้ทานนะครับ
ครับ ไปตั้งนานแล้ว
fuyutin ครับ
ครับผม
ผม
ผัดกะเพราเสร็จแล้วยังครับ
ยังครับหมอมิจะถามว่าเอาไข่ดาวไหมครับลูก
เอาครับ
ใส่อะไรมาก็ได้ครับใส่อะไรมาก็ได้ครับผม
แล้วแต่แม่ครับผมหิวมากเลยตอนนี้รีบๆหน่อยครับ
โอเคครับ
ครับ
แม่มาแล้ว
fuyutin อ่านหนังสือจบหรือยังครับลูก
ใช่ครับ
จบวิชาอังกฤษแล้วครับผมขอ
จะถอยละ
ไปนอนเลยครับ
ผัดกะเพราเสร็จแล้วครับลูกลงมาทานข้าวกันก่อนนะคะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โทรศัพท์ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย ปีที่5นะคะ บอกแม่ตรงๆไปเลย
บอกแม่ตรงๆเลย
นี่ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
แม่ครับผมอ่านหนังสือเสร็จทำการบ้านเสร็จแล้วผมขอดูการ์ตูนได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ต้องให้เสร็จก่อนนะครับลูก
ครับขอบคุณมากนะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ได้ละ
ผมขอเล่นเกมแล้วนะครับแม่ วิธีที่5นะคะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยครับผม
ที่ดีที่สุดนะคะเราจะได้ฉลาดนะครับนี่ครับ
สอบ
เลย
สอบได้
ตอบได้ เก่งแล้วก็มีความรู้แล้วก็พักผ่อนได้ง่ายนะคะ
และถ้าสมมติว่าเรารีบทำเร็วเนี่ยแม่ก็จะไม่ว่าเลยนะครับผมเราก็จะได้พักผ่อนได้เร็ว
เป็นพักผ่อน
แล้วก็สามารถทำอะไรได้เยอะมากเลยครับ
ขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe นะคะ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บาย
ย
ผมจะไม่อ่านหนังสือนี้เพราะอ่านเสร็จแล้วผมอ่านหนังสือการ์ตูนดีกว่า